ไหว้พระสายมูมาอีกแล้วค่ะ ที่นี่วัดอุปคุตจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับพระอุปคุตเลยค่ะ อยู่ทางด้านหน้าเลยนะคะ
เทียน แล้วก็เขาบอกว่าให้เอาเทียนแล้วก็ไปเขียนชื่อ พร้อมอายุแล้วก็วันเดือนปีเกิด ปีที่เป็นนักษัตร เราไปเขียนชื่อกันค่ะ
ในการเขียนชื่อนามสกุลนะคะ หนึ่งคนต่อเทียนหนึ่งด้ามนะคะ โดยทางวัดจะมีโต๊ะบริการให้เรานั่งเขียนแบบสบายๆเลยค่ะ
โอเค ได้มาแล้วค่ะ ตามตรงที่เขียนนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนวันเดือนปีเกิดอายุแล้วก็ปีนักษัตร แต่ว่าตรงโต๊ะเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนวันเดือนปีเกิดอายุแล้วก็ที่อยู่ ก็เลยเขียนมันทุกอย่างเลย เดี๋ยวท่านไม่รู้นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปไหนต่ออ่ะพี่ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ท่านข้างบนกันนะคะ อาดอกบัว แป๊ะ ตะเคียน เขาบอกว่า ดอกไม้คนละหนึ่งดอก พี่โบ พี่โบ พี่โบลมหน่อย พี่โบ อืม นะ ได้อุปกรณ์ครบแล้ว เข้าไปไหว้พระกันค่ะ
พระอุปคุตหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระบัวเข็ม เชื่อกันว่าหากได้กราบไหว้พระอุปคุต จะเป็นการเสริมดวงด้านการงาน การเงินและโชคลาภ ในวิหารแห่งนี้นอกจากจะมีพระอุปคุตแล้วนะคะ ก็ยังมีพระประธาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปแบบสุโขทัยนะคะ ซึ่งมีอายุถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และยังมีพระพุทธรูปนะคะ สมัยสุโขทัย ปางห้ามญาตินะคะ มีอายุถึง สองร้อย ปีให้เราไหว้สักการะกันด้วยค่ะ ในวิหารแห่งนี้นะคะ ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสีน้ำมันด้วยค่ะ โดยจะเล่าเรื่องของพระเวสสันดรชาดกนะคะ ให้ชาวบ้านได้สามารถดูเพื่อความสวยงามด้วยค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระอุปคุตในวิหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาธูปเทียน แล้วก็เทียนแดงนะคะ มาจุดที่ด้านหน้าของวิหารค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆวัดกันนะคะ
อืม สวยจังเลยเจ้าค่ะ